สวัสดีครับ FC IZE USED CAR ครับผม สั่งกันมาเยอะมากเลยนะครับ กับรถรุ่นนี้ ผมจัดมาให้แล้วนะครับ รถยนต์ที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ในราคาแค่หลักหมื่น อึดถึกทนและน่าใช้งานคุณภาพดีเยี่ยมไม่จุกจิกนะครับ แบรนด์จาก Toyota คันนี้คือ Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว E ปี 2004 นะครับผมไม่เคยติดแก๊สเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานลูกค้าเก่านะครับ ลูกค้าที่เอามาขายให้เรานะครับ เป็น FC ของช่องเรานะครับผมเห็นเราชอบขายรถรุ่นนี้ เขามีรถรุ่นนี้เขาไปเปลี่ยนเป็น Ford ตัวใหม่นะครับ แกเลยแบ่งมาให้พวกเราใช้งาน จัดไปครับ ในเมื่อเขาเอามาให้เราแล้ว เราก็เอามาแบ่ง FC ของ IZE USED CAR ต่อไปนะครับ ตรวจเช็คทุกอย่างให้ครบหมดแล้ว ขัดเคลือบสีสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบหมดแล้ว เอาไปเรียกได้ว่าใช้งานได้เลยนะครับผมบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำสีสันเงาฉ่ำทั้งคัน มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยทั่วไปเท่านั้น กันชนหน้ามีรอยสะเก็ดหินนิดหน่อย ไม่ซีเรียสได้รถดีๆ ไปใช้งานแน่นอน ใครซีเรียสไปเก็บสีเล็กๆ น้อยๆ ไม่กี่บาทนะครับผม คันนี้ภายในเป็นเบาะหนัง ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน มีความพิเศษมาพร้อมกับล้อแม็กแม็กแต่งลาย HRE ขอบ 17 รัดยาง Continental ปี 21 ดอกหนาๆ ใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลเลยนะครับ สวยงามจริงๆ เครื่องเกียร์ดีวิ่งไกลมาจากระยอง แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างนิ่มเงียบ สีสันโดยรวมสวยงาม ทรวดทรงองค์เอวดีนะครับ ไฟหน้าลูกค้าเบิกใส่ใหม่เลยนะครับ ไม่ต้องไปขัด ไม่ต้องไปฟอกให้มันเสียเวลานะครับ ใสกิ้งๆเลยนะครับผมนี่นะฮะเอกสารพร้อมโอนภาษีก็ไม่ขาดรถโดยรวมเอาไปใช้งานกันได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับผม ภายในเป็นเบาะหนังสภาพหนังดีๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ เจ้าของเก่าเพิ่งทำหนังมาใหม่ได้ไม่นานนะครับผมสภาพยังดีอยู่นะครับผมเกียร์เพิ่ง overhaul มานะครับลูกค้าเก่าเพิ่ง service ไปมากกว่า 30,000 บาท จอ 2 ดินติดมาให้ด้วย ยี่ห้อจากโซนี่ไม่ใช่จอจีนแดงแต่อย่างใดนะครับผมใช้งานได้ดีกุญแจมีรีโมทนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะนี่นะครับ เกียร์ก็เพิ่ง overhaul มานะครับเครื่องเกียร์ดีแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับเกียร์ overhaul มาเรียบร้อย จอเป็นของโซนี่นะครับผมนี่นะฮะแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย เบาะหนังสะอาดสะอ้านเราทำการฟอกให้หมดแล้วนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดของหนังแต่อย่างใด ตึงๆเปี้ยๆแบบนี้เลยนะครับผมเอาไปใช้งานกันได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะ <coughs> ด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะกว้างขวางใส่ของได้เยอะแน่นอน สายค้าขายเอาไปขนของค้าขายได้สบายๆเลยนะครับผมหลุมอะไหล่สวยงาม ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผมนี่นะฮะหลุมอะไหล่สวยๆงามๆยางอะไหล่แม่แรงมีมาให้ครบนะครับผมกุญแจเป็นระบบแบบรีโมทนะครับโครงสร้างบอดี้สวยนะครับผม ไม่มีตัดนะครับผมเบสอาร์คนี่นะครับรอยตรวจสอบเรา นี่นะฮะ อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ ไม่มีตัดแต่อย่างใดนะครับผม ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะ ถ้าถามว่ามีรอยเฉี่ยวรอยอะไรมีอยู่แล้วครับตามสไตล์ของรถมือสองนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มลิ้นเลียได้เลยนะครับเงาฉ่ำทั้งคันสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบทุกจุด รูกลมบล็อกนะครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ทำสีเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานทุกอย่างเพจเดิมเครื่องเดิมมกเดิมอยู่ครบนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับผมนี่นะฮะสวยงามจริงๆนะครับ น้ำมันเครื่อง ใสกิ๊กนะครับไม่มีรอยของการผสมน้ำลงไปนะฮะนี่นะฮะ ประกงประเก็นยังดีอยู่นะครับเพราะว่าถ้าน้ำมันเครื่องสีเหมือนนมหรือเหมือนโอวัลตินอันนี้ก็คือแสดงว่าประเก็นมันเริ่มทะลุแล้วแต่อันนี้ยังใสกิ๊กอยู่เลยนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของภายในนะครับไม่มีกลิ่นอับแต่อย่างใดนะครับผม เปิดไฟช่วยนิดนึงนะฮะ โอเค นี่นะฮะ ขับขี่ดีแท่นเครื่องไม่มีสั่นเลยนะครับผม ขับขี่โอเคเลยนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างนิ่มเงียบความร้อนปกตินะครับอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่ได้สูงนะครับจากมาตรฐานนะครับเกณฑ์ความร้อนใช้งานได้ปกติขับขี่ดีเลยนะครับใครที่หารถยนต์ในราคาหลักหมื่นใช้งานนะครับผมแนะนำเป็น Toyota Corolla Altis นะครับเนื่องจากอึดถึกทนไม่จุกจิกซ่อมไม่แพงนะครับซื้อไปใช้งานมีแต่ความสุขแน่นอนนะครับผมปีก็ไม่ได้ลึกนะครับ 2004 นะครับกับรถราคาหลักหมื่นคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนรถบ้านแท้ๆไม่ใช่แท็กซี่แน่นอนนะครับผมอย่าถามผมนะครับว่ารถเคยเป็นแท็กซี่หรือเปล่าถ้ารถแท็กซี่ต้องเคยติดแก๊สนะครับผมหรือรถติดแก๊สบางคันก็ไม่ใช่แท็กซี่นะครับมันสามารถเช็คได้นะครับผมเพราะแท็กซี่เขาจะมีรายละเอียดลงอยู่ใน book นะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานนะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพปริมณฑลเราส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ค่าส่งตามจริงนะครับผมเห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับถ้าอยากได้นะครับผมไม่สะดวกมาดูรถมีบริการส่งวิดีโอคอลดูได้ส่งญาติส่งเพื่อนส่งช่างมาดูได้เลยนะครับหรือจะมาทดลองขับเองก็ได้ไม่ว่ากันนะครับผมนี่นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง IZE USED CAR ร้านเล็กๆของรถมือสองของเราด้วยนะครับจะหารถดีๆมาบริการพี่ๆ FC ต่อไปนะครับผมรับรองว่าคุณได้รถคุณภาพดีๆไปใช้งานแน่นอนคิดถึงรถมือสองจะซื้อจะขายจะฝากขายก็มาได้นะครับจะหรือจะเอารถมาขายให้เราก็มาได้ยินดีนะครับแลกเปลี่ยนเทิร์นทุกรุ่นนะครับผมขอเป็นเพียงรถที่ถูกกฎหมายมีเอกสารสามารถเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ได้ทุกคันนะครับผมขอบคุณครับ